ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ข้าวโพดนะคะ มาเอาข้าวโพด นี่ เพิ่นหักข้าวโพดมานี่ สวยงาม นี่คือรถที่เพิ่นหักข้าวโพดนะคะ เบิ่ง บ่เคยเห็นคือกัน บ่เคยเห็นเวลาที่เขา หักข้าวโพด ก็เห็นแต่แบบ อยู่ตามข้างทางเนาะ อยู่ตามไฮ่
ตอนที่บ่ทันได้หัก
บ่ค่ะ
ยางงาม
เพิ่นหักไปแล้ว เบิดแล้วบ่ค่ะ หักเบิดแล้วบ่
หักเบิดแล้ว นี่แล้ว อันอยู่ในโทรศัพท์นี่แล้วยางครับ
เนาะ บ่ค่ะ
ให้เบิ่ง
นี่ ของให้ได้ค่ะ นี่ของป่าข้าวโพดนะคะ
ค่ะ ใส่ปุ๋ยหมด 1 ตัน
เหรอคะ อันนี้กี่ไร่คะ
8 ไร่
8 ไร่
ก็จะประมาณ 20 กว่าตัน ค่ะ
เอา ใช้เวลาเท่าไหร่คะ เวลาก็สิเก็บเกี่ยวได้ 70 วัน
ใช่
2 เดือนเศษๆ เนาะ
ปกติมันจะ 2 เดือนครึ่ง อันพ่อใหญ่เลิศ ถ่ายรูปให้เฮาแหน่ เฮาสิถ่ายรูปกับนักร้อง
นี่คือรถเพิ่นนะคะเนี่ย
ถ่ายให้เราเนี่ย
ถ่ายรูปจะเข้ากันด้วยค่ะ
เนาะ
นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือเตรียมที่สิเอาขึ้นไปเทิงบันไดนี่นะคะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ แล้วก็สิไปอยู่ในหม่องอันรถเพิ่นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ข้าวโพด หัวกะหักแล้ววังหนึ่งนี่แหละค่ะ นี่ เรามาไม่ทันเนาะ เรามาไม่ทัน อายมันไม่ถึงนะทุกคน แต่ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ของไผเด้เนี่ย
พี่น้องคะ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นสิพาไป เฮาไปเฮ็ดหยังคะ
ไปเทข้าวโพดครับ
เทข้าวโพด
นั่น
ต้องเฮ็ดจังใด เราเทไปทำไมคะ เราเทไปทำไม คือเทข้าวโพด คือเอาข้าวโพดอยู่ในนี่ ขึ้นไปเทิงรถ
เทิงรถไถนี่เอาขึ้นไปพุ่น
อ๋อ จากตรงนี้ เอาขึ้นไปทางพี้ เว้าไปเว้ามาค่ะ ก็เลยสิได้ดูวิธีการนะคะ ลำเลียงข้าวโพดนะคะ ขึ้นไปเทิงรถพี่น้องค่ะ ด้วยสายพานตรงนี้นะคะ ก็ต้องติดเครื่องให้เครื่องเฮ็ดงานนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันดีกว่านะคะ ว่าพี่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด พี่น้อง ถ้าเป็นชาวเกษตรกรก็คงสิรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเชอรี่ก็บ่เคยได้เห็นอีหลี ก็ได้มาเห็นวันนี้ค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็คอมเมนต์กันมาหลายๆ เด้อ พี่ๆ ชาวไร่เพิ่นเฮ็ดไวอีหลีค่ะ แล้วก็สิมีแผนกนะคะ เก็บถุงปุ๋ยแบบนี้ค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ เชื่อบ่พี่น้องว่าใช้เวลาบ่โดนเลยค่ะ เพิ่นซอยกันเฮ็ด เพิ่นซอยกันทำนะคะ จนว่าเนี่ยกองใหญ่ๆ ก็สิแล้วแล้วค่ะ บัดเนี้ยนะคะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องที่ได้มาเห็นการหักข้าวโพดอีหลีนะคะ ค่ะ เป็นประสบการณ์แล้วก็ให้พี่น้องได้เห็นกันนะคะ ซึ่งในจังหวัดโคราชนะคะ อำเภอเสิงสางก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติหลายแห่งค่ะ ก็เป็นที่ปลูกผลิตผลต่างๆ นะคะ มีโรงงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับที่สิลำเลียงไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แป๊บเดียวเองนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที กะเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นมาตั้งแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิตัดข้าวโพดจาก หักข้าวโพดจากอันต้นข้าวโพดนะคะ ก็ยังดีที่ว่าเฮามาทันในช่วงเวลานี้ค่ะ ค่ะ ก็คือการหักข้าวโพดนะคะ ซึ่งจริงๆ เรามาไม่ทันเนาะ หักข้าวโพดก็จะหักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บรรจุเข้าไปในรถแบบนี้นะคะ รถบรรทุกเพื่อที่จะเอาไปที่โรงงานนะคะ ซึ่งก็จะมี ก็หน่วยงานมารับไปนะคะ นี่ ตามนี้เลยทุกคน ขากลับเฮาก็ยังได้ตามรถค่ะ อันนี้รถก็ไปเลยค่ะ เดินทางเพื่อที่สิไปขายต่อนะคะ ซึ่งราคาเท่าใดหลีก็บ่แน่ใจคือกันเด้อ กะซั้นฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า